สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ป้อง
เป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ก็วันนี้ชิลๆค่ะ
ชิลเนาะ
รู้สึกอยากเติมพลังค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ แบบว่ามีจัดกาแฟเครื่องดื่มกระตุ้นกำลังให้หมอหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
จัดมาเลยค่ะพี่ป้อง
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ตามสบายเลยครับ
ค่ะ ก็หลายๆคนนะคะคงคิดว่าหมอณิชาวันว่างๆทำอะไรนะคะ ก็อย่างแรกของหมอค่ะ ก็ต้องเริ่มจากการทานอาหารให้ดีก่อนนะคะ ทานอาหารให้ดีก็ขอมีความสุขนิดนึงนะคะ มากินกาแฟแล้วก็ขนมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเน้นอาหารพวกถูกหลักโภชนาการนะคะ เน้นโปรตีนแป้งกับน้ำตาลเนี่ยน้อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารที่กินดีแล้วพอเข้าร่างกายเราแล้วเนี่ยก็หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วหมอเนี่ยใช้ครีมผลิตภัณฑ์อะไรดีที่หน้าหมอเนี่ยจะแบบโอเคนะก็วันนี้ก็แอบพกใส่กระเป๋ามาด้วยค่ะ ก็ต้องเริ่มระหว่างวันนะคะ ตอนเช้าพอเรากินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยส่วนมากหมอก็จะกินวิตามินซีค่ะ วิตามินซีในร่างกายเราเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยในร่างกายเราสังเคราะห์เองไม่ได้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบให้ อาหารเซลล์ของร่างกายของเรานะ ตอนเช้าก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ พอเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย หมอก็จะทาครีมตัวนี้นะ ตัวที่ดีที่สุดนะคะ ให้เหมาะกับหน้าเรานะคะ ก็ส่วนตัวหมอเองอะหมอใช้ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะได้รับรางวัลโนเบลนะ ทาแล้วก็มันจะช่วยยืดอายุให้เซลล์ของเราเนี่ยไม่แก่นะคะ ก็ทาตอนเช้าตามด้วย กันแดดนะคะ กันแดดนี่เราก็ต้องใช้ ส่วนตัวนี้ก็ของหมอมีเป็นสูตรกันแดดนะคะ คิดค้นมาโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ป้องกันแสงแดดได้ดี แล้วก็ไม่มันนะคะ ไม่ทำให้เกิดสิว หมอก็จะทาสองตัวนี้ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ตอนเย็นกลับมาก็ล้างหน้าตามปกตินะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตอนเย็นก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว C Potent นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เพิ่มความกระจ่างใส แล้วก็ฟื้นฟูหน้าที่เราได้รับมลภาวะระหว่างวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับของหมอณิชานะคะ ในการดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์หน้านะคะ ส่วนอาหารแล้วผลิตภัณฑ์หน้าแล้วนะคะ ก็หมอก็ส่วนมากเนี่ยถ้าว่างก็จะไปออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยทั้งเป็น แอโรบิกส์ เป็น stretching exercise หรือเป็น weight training นะคะ ก็ทั้งออกสลับไป เพราะว่าการออกกำลังกายของแต่ละแบบเนี่ยมันจะบูสต์ฮอร์โมนที่แตกต่างกันในร่างกายนะคะ ทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยมีสมดุลที่ดี แล้วก็นอนค่ะ เราก็ต้องนอนนะคะ พอนอนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเรานอนดีแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ย เราก็จะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยมันปรับเข้าสู่สมบูรณ์สมดุลได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหลักง่ายๆนะคะ การใช้ชีวิตง่ายๆ ให้มีความสุขนะคะ ทำงานได้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในวันชิลๆของหมอณิชาค่ะ